นี่ครับ ใส่ไว้เขินๆนี้นะครับผม เดี๋ยวยกให้ดู โอ้ โอ้โห โอ้งูอีกแล้ว งูหรือปลาไหลวะ นี่ครับ ผมว่าจะยึดช่องพ่อเลี้ยงแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ดังแล้วไม่มาถ่ายแล้ว มาพบกับช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับผม วันนี้ก็มาใส่แทนพ่อนะครับผม ตอนเย็นประมาณ5 โมงครับผมพ่อยังไม่เลิกงานครับก็เลยมาใส่ก่อนครับผม นี่ครับ ที่จะใส่ครับนี่กำลังใส่อาหารอยู่เลยครับผม เดี๋ยวจะใส่ให้ดูสัก 2-3 หลังนะครับ แล้วก็ ค่อยลุ้นกันตอนเช้าทีเดียวเลยครับผม สวัสดีครับ หมายที่เราจะใส่ก็หมายป่าปามที่เดิมนี่ครับผม กุ้งเข้าดีครับ นี่ครับใส่ตามร่องตามซอยเลยครับเนี่ยครับร่อง เดี๋ยวใส่ให้ดูครับผม เหยื่อเหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราสามารถใส่เหยื่อใหม่เติมใส่ได้นะครับ ใส่เหยื่อใหม่ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับนี่ใส่ประมาณนี้ครับผมนี่ครับใส่ลงไปครับผม ครับ มุ้งที่เราจะใส่ครับผมนี่ใส่ร่องนี้ครับตามร่องนี้นะครับผม นี่ครับโยนลงไปแล้วครับผมอึ๊บ ดูว่ามันจะจมหรือเปล่าครับ นี่ครับแบบนี้คือโอเคครับผม นะครับเดี๋ยวไปใส่อีกหลังนึงให้ดูครับผม อีกร่องนึงครับผมที่จะใส่ครับ นี่ครับ โยนลงไปแล้วครับผมอึ๊บ นี่ครับ จมแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกหลังนึงครับที่ใส่ให้เบิ้งครับผม นี่ครับใส่ตามร่องนี่แหละครับไปครับผม อีกร่องนึงครับที่เราจะใส่ครับผม เป็นแปลงทีละครับโยนลงไปเลยครับ ฮึบ นี่ครับต้องเห็นข้อให้มันจมครับผมนี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับผม เดี๋ยวขอใส่กันนะครับผมนี่ครับใส่เงี้ยวไปเลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็มาเก็บกุ้งตอนเช้ากันนะครับผมที่ใส่ไว้เมื่อวาน มากับลุงนินจาครับวันนี้ลุงนินจาก็ใส่ของเขาเหมือนกันครับผม ผมว่าจะยึดช่องพ่อเลี้ยงแล้วครับเนี่ย วันนี้ดังแล้วไม่มาถ่ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวยกกุ้งดูนะครับว่าจะได้เยอะหรือไม่ได้เยอะครับวันนี้ ไปครับ นี่ครับ ใส่ไว้เขินๆนี้นะครับผม เดี๋ยวยกให้ดู โอ้ โอ้โห โอ้งูอีกแล้ว งูหรือปลาไหลวะ นี่ครับโอ้งูอีกแล้วครับผมกุ้งก็ได้เยอะเหมือนกันครับ โอ้ลำบากลุง เอางูเอาผมหน่อย <laughs> ไปนู่นแล้วครับ โอ้ งูอีกแล้วครับผมนี่ตัวเบอเริ่มเลยครับแบบ ลุง เอางูออกให้หน่อย โอ้ ครับเดี๋ยวขอเอางูออกครับผมเดี๋ยวก็พาดูหลังต่อไปนะครับนี่ก็ได้กุ้งเยอะเหมือนกันครับแต่งู เข้ามากวนครับผม ครับไปไม่ได้ผมต้องให้ลุงช่วย ลุงหลังนี้ว่าจะได้หรือเปล่าครับผม
งูไม่ตื่นเลย
โอ้โหเต็มแล้วครับ เยอะไหมลุง
อร่อย
ผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ บ่ฮอด กุ้งอยู่ข้างในครับแต่มุ้งมันดำมองไม่เห็น นะครับปูอะไรครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปแล้วผม กันครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งใกล้ๆครับผมต้องแสดงว่าได้ ฮึบ โอ้โหนี่ครับ เพียบแล้วครับตุ๊ดๆเลยลุง นู่นนะครับกุ้ง นะครับ หุบให้ดูเลยลุง
ขาดไหม
ดูครับถ้ามีขายน่าจะเยอะกว่านี้ครับผมเดี๋ยวให้ลุงผมไปดูครับผม ครับกุ้งครับคุณครับ หลายเลยครับนี่ครับไผ่ว่าหลายครับมันขาดน้ำครับนี่เบื้องหัวละ มันเล่นได้หน่อยนี่ครับ ไปครับรูหลังต่อไปเลยครับผม ตัวให้ไม่ขาดครับออกกำลังออกครับผมนี่พี่ละ นี่ครับมันเอากล้ามหนีบนะครับเพิ่งกุ้งก็ได้น้อยหน่อยงูก็ขาดครับผมพี่ละ ล้นแล้วครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบื้องหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง มาเบื้องหลังนี้มันจะได้บ่ได้ครับผม กุ้งกระโดดแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับพุดละ อืดพุดละครับนี่เห็นกุ้งไหมครับพุดละ เรื่อยๆเลยครับผม ลงเอียงออกมาข้างๆผมดูหน่อยครับ นี่ลงหลังนะครับ ครับพอได้เลยครับนี่ครับแต่ไม่ค่อยลายไปไหนครับนี่ครับ นะครับ นะครับรูหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับสามแยก โยนสลึกเลย โอ้โหนี่ครับกุ้ง เห็นไหมพี่น้องพูดแล้วกุ้งตัวเดียวเดียวนะครับพูดแล้วครับ ลุงหบไปดูนะครับผม พอได้เลยครับนี่ครับพูดแล้วเห็นปะ เมื่อนี้กุ้งค่อยเข่าลายไปเลยครับผม นี่ครับ ไปครับลุงหลังต่อไปเลยครับผม หลังนึงครับผม ไม่อยู่คนเดียวครับลุงไปเอาของลุงอีกฝั่งหนึ่งครับผม เบิ่งครับมาแสดงว่าได้นี่ครับวางตามข้องนี่ครับผม ครับ นี่ครับ พูดอะกุ้ง โอ้เดี๋ยวผมไปเบิ้งครับผม คนเดียวลำบากนี่เลยครับผม ครับทั้งกุ้งทั้งปลาครับผมเห็นปะ ครับ นี่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับผมดูดิเห็นปะกุ้งนะครับดำๆนี่ครับ ครับ พอได้อยู่ครับพอได้ก้อยพอได้เอาไปสะสมไว้เรื่อยๆครับผม นะครับรูปหลังต่อไปเลยครับผม ฟังเพิ่งเอาหลังคุณขึ้นมาครับนี่เบื้องหลังนี้ครับมาแสดงไปได้ครับผม <coughs> เดี๋ยวอีกแล้วครับผมลุงมาลุงไปเอาของลุงครับ โอ้โห พูดครับพี่น้อง พูดเห็นปะ นะครับ กุ้ง เดี๋ยวผมไปเบิ้งครับ โอ้ยมดกัดเอานี่ หมดแล้วครับกุ้งเห็นปะเห็นกุ้งปะครับ เห็นปะครับ นี่เด้อครับพี่น้องกุ้ง นะครับ นะครับ มันไม่ค่อยหลายครับมื้อนี้ครับมันหนาวแล้วครับ ไม่รู้ว่าหนาวกุ้งสีขาวบ่ นะครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ครับอีกหลังนึงครับผม รุ่นกันมาแสดงว่าเลยครับ นี่ครับใส่หล่องยาวนี่ครับ ผมแสดงว่าได้ อืดโอ้นะครับ กุ้ง เดี๋ยวขอหบให้เบิ่งสักแป๊บเลยครับ นะครับเห็นปะกุ้ง นี่ครับ กุ้งครับผม แป๊บนะครับ <laughs> คนเดียวลำบากหน่อย นี่ครับกุ้งเห็นไหมครับใสๆนะครับ เห็นไหมครับ ใสๆนะครับ ปลาก็ได้หอยก็ได้กุ้งก็ได้ครับผม สวัสดีครับ ครับผม พูดอะ ขาน้ำกุ้งหลายน้ำพูดอะครับเห็นปะ เดี๋ยวหุ้ยบ้างครับ หกยังไงวะเนี่ยให้ไม่ให้มันหกเนี่ย นะครับกุ้ง เห็นไหมครับ คนเดียวไหมผมไม่ได้ นะครับกุ้งหลากหลายเลยครับพูดอะ เห็นปะ พูดนะครับข้างเทิงก็มี ครับ ต่อไอ้หลังตะกี้นะครับผมคุณลุงมาแล้วครับ หลายเลยครับนี่ครับพี่ ครับ ผลงานวันนี้ครับว่าหลายปันไดครับนี่ครับ พอได้ นี่ครับผมไม่ค่อยหลายปันไดครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเขาเก็บแล้วหมดแล้วครับผมเดี๋ยวเหลือแต่กลับบ้านครับ นี่ครับหลังล่าสุดหลังสุดท้ายที่ได้ตะกี้นี่ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ถ้าว่าแซ่บไปหาหมอเลยครับแสดงว่าลิ้นรับรสมีปัญหาแล้วครับ แซ่บอีหลีครับ รับประกันเลยครับมือเศร้าฟ้าแน่นอนถ้าได้กินกุ้งจ่อมพ่อเลี้ยง